สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้ เราจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่ แย่งกันขายแล้วก็นานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ คันที่นั่งอยู่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันที่นั่งอยู่ตอนนี้เป็นรถอะไร แต่จะบอกว่าเป็นรถตัวท็อปสีขาวสวยมาก แล้วก็เป็นรถที่ แย่งกันขายนะคะ เข้ามาทีละคันสองคันอยู่ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ มีเจ้าของมีคนมาจับมาจองไว้แล้วสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รีบจับรีบจองกันได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะคะ
เรามาชมนะคะในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Altis หนึ่งจุดแปด S ESPORT นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถสีขาวนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เป็นรถสีขาวจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด คันนี้ได้ยางปี สิบแปด นะคะ ดอกลึกๆยาวๆ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ เก๋ๆเลยนะคะ คันนี้ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ล้อแม็กเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถสีขาวสวยๆ เป็นรถที่ขายดีมากๆนะคะ เป็นรถที่เข้ามาแล้วอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมีเจ้าของแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ยังว่างอยู่ ใครอยากได้รีบจับรีบจองกันเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำ เป็นเบาะเดิมๆนะคะ จากโรงงานเบาะใหม่ๆ ไม่ขาดไม่เยินนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ระบบแอร์ตัวนี้เป็นระบบออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ รองรับ ยู เอส บี แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นแผงเซ็นทรัลล็อกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ กว้างขวางมากนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เนาะเป็นรถอ่า ค่อนข้างใหญ่นะคะ นั่งสบายแล้วก็ดูเบาะได้เลย เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เบาะเดิมๆสภาพเดิมๆกันเลย แล้วก็ด้านในคันนี้จะออกแนวสปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้กันนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ กว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะคะ คันนี้ จะบอกว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มจริงๆนะคะ ได้รถสวยๆ ได้รถที่ใช้งานได้คุ้มๆนะคะ มาพร้อม อุปกรณ์ครบนะคะ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรง แล้วก็คันนี้นะคะ ยางอะไหล่จะได้เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ คุ้มมากจริงๆนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ รถไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ คานหน้าตัวนี้ยังเป็นคานหน้าเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นคานหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้รถสภาพใหม่ๆเดิมๆจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ฝากระโปรง ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอก สติกเกอร์ทำความเย็นนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ เราไปเปิดในส่วนของราคา แล้วก็รายละเอียดการผ่อนกันดีกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ สีขาวคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S นะคะ ESPORT นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหารถผ่อนแค่ แปดพัน หรือ แปดพัน นิดๆ มองไว้เลยค่ะ คันนี้ยังโสดอยู่นะคะ ใช้เงินจองแค่ หนึ่งพัน บาท ใช้งบออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะกดแอดไลน์มาก็ได้นะคะ กดลิงก์นะคะ ใต้โพสต์ได้เลย กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยนะคะ ขอรูปรถขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ คันนี้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ใช้แค่สลิปเงินเดือนนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือนหรือ state แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามบีได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่ารายละเอียดตัวรถนะคะ โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้เลย วันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันสำหรับใครที่รอดูรีวิวรถใหม่ๆอยู่นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ มาลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ